สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง Calamail diy นะคะ วันนี้เราจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำยาซักผ้าใช้กันค่ะ ด้วยตัวนี้เลยหัวเชื้อน้ำยาซักผ้าสวัสดีคีน 1 กระปุกสามารถทำน้ำยาได้ 5-6 ลิตรด้วยกันค่ะ มี 2 กลิ่นให้เลือกก็คือจะมีกลิ่นดาวนี่แดงแล้วก็คอสซูเปอร์ วันนี้ที่เมลนำมาทดลองใช้ก็จะเป็นกลิ่นคอสซูเปอร์ค่ะ ตัวสีน้ำเงินนี้ ตัวนี้ทำง่ายมากๆค่ะ แค่ผสมน้ำเหมือนเดิมเลย แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ เตรียมหัวเชื้อน้ำยาซักผ้า 1 กระปุกสามารถผสมน้ำได้ 6 ลิตร วันนี้ที่เมลเลือกใช้จะเป็นกลิ่นคอสซูเปอร์นะคะ สีน้ำเงิน ใน 1 ถุงจะประกอบไปด้วยสารขจัดคราบ ผงข้น ผงฟอง หัวแชมพู น้ำหอม สารกันบูด สี ผสมเสร็จไว้ในถุงเดียวแล้วค่ะ 1 กระปุกที่เขาให้มาเท่ากับน้ำ 1 ลิตรนะคะ จะมีกะไว้ตามที่ขีดนี้เลยค่ะ ตักน้ำลงไปในกะละมังผสมนะคะ 6 กระปุกเท่ากับ 6 ลิตรค่ะ น้ำ 6 ลิตรนะคะ แล้วก็เทหัวเชื้อน้ำยาซักผ้าลงไปในกะละมังผสมได้เลยค่ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สังเกตดูว่าที่มีเป็นก้อนจะไม่มีแล้ว หลังจากนั้นก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที ให้ฟองเส้นมันละลายแล้วก็บรรจุใส่ขวดได้เลยค่ะ ที่เห็นก็คือน้ำมันจะใสมันจะละลายไปเองค่ะ เราบรรจุใส่ขวดตามภาชนะที่เรามีได้เลยค่ะ สังเกตว่ามันจะข้นแล้วก็หนืดนะคะ กลิ่นหอม ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะกับการทำน้ำยาซักผ้า 1.5 ลิตร ก็จะได้มาประมาณ 4 ขวดครึ่งนะคะ ตัวนี้เมลซื้อมาในราคา 250 บาทค่ะ สามารถทำได้ 6 ลิตร ถ้าเทียบคร่าวๆแบรนด์ในท้องตลาดนะคะ 700 ml ก็จะอยู่ที่ประมาณ 70 บาท ตีไปคร่าวๆเป็นตัวเลขกลมๆนะคะ 6 ลิตร 6 ถุง 70 บาท ก็จะอยู่ที่ประมาณ 420 บาท ตัวนี้ 250 บาท ประหยัดไปได้ประมาณ 170 บาทค่ะ หากใครสนใจเดี๋ยวเมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนี้นะคะ ถ้าหากว่ามีคำถามสงสัยยังไงก็เม้นไว้ใต้ล่าง เดี๋ยวเมย์จะมาตอบไว้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ที่เมย์มานำเสนอต่อไป คลิปนี้ลาไปก่อนแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ